ขั้นตอนการเตรียมสารสกัด 1. นำพืชสมุนไพรพื้นบ้าน ข่า ตะไคร้ ขมิ้น มาล้างน้ำให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ และนำไปตากแดดให้แห้งครับ 2. นำพืชสมุนไพรพื้นบ้านมาบดละเอียดด้วยเครื่องปั่นครับ 3. นำสมุนไพรที่ปั่นละเอียดแล้วมาชั่งอย่างละ 10 กรัม โดยนำมาสกัดด้วยสุราขาว 100 มิลลิลิตร ทิ้งไว้เป็นเวลา 2-3 วันครับ 4. นำสารสกัดสมุนไพรนำมาแยกกากออกจากน้ำโดยใช้แผ่นกรองครับ 5. นำสารสกัดสมุนไพรที่มีส่วนผสมของสุรา มาแยกสารออกจากกันด้วยการระเหยแอลกอฮอล์นำสารสกัดสมุนไพรมาต้มในบีกเกอร์เป็นเวลา 1 ชั่วโมง สังเกตและบันทึกผลครับ